กลับมาอัปเดตข่าวสารของดาราคนบันเทิงกันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบกันแบบไม่ปิดบังสำหรับสาวแพทณปภากับหนุ่มเบนซ์เลสซิ่งที่ล่าสุดมีข่าวว่าฝ่ายชายขอสาวแพทแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาก็ให้แหวนเป็นของขวัญไม่รู้ว่าจะเป็นการตรีตาจองเลยหรือเปล่าล่าสุดทางสาวแพทก็ออกมายอมรับว่ายังไม่พร้อมแต่ก็อยากมีลูกก่อนเพราะว่าอยากให้แม่ได้เห็นหน้าหลานแล้ว
เป็นของขวัญนะคะ สิ่งที่เขาเลือกให้อะมันเป็นสิ่งที่เราเลือกไปก่อนแล้ว คือเขาอยากให้ แล้วเขาก็แอบถามเราไปแล้วว่าเราชอบแบบไหนเราก็บอกแล้วพอเราบอกเขาไปเขาก็ไปสั่ง ตัวเราเองเราก็บอกว่าเออคือให้มาเราก็ให้กลับผู้ใหญ่รับรู้ค่ะ
เหมือนเป็นการมั่นหรือเปล่า
มันไม่เชิงอะค่ะ
เพราะว่ามีผู้ใหญ่รับ
เรียกว่าการมั่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้คือเหมือนที่รับรู้เพราะว่าเขาไปปรึกษาหม่ามี้ไปปรึกษาคุณแม่เฉยๆว่าเขาอยากจะซื้อให้เราเป็นของขวัญน่ะ คือจริงๆอ่ะตัวเขาอยากแต่งอันนี้แพทพูดเลยนะคะ แต่เราเองที่ไม่อยากแต่งแพทต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆอ่ะคือแพทอ่ะคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแพทเตรียมตัวจะมีน้อง ซึ่งแพทอากาศจะมีปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็คุยกันสองคนอะไรเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ยเราก็เลย plan แล้วเขาก็ถามว่าอยากจะแต่งก่อนไหมแต่ตัวเราอะปฏิเสธไปแล้ว ว่า เราไม่ได้มี moment อยากแต่งงานนะคะเราแค่อยากมีครอบครัวเฉยๆ
ที่บอกว่าอยากมีลูกปีหน้านี่คือเบนว่าไงบ้างครับ
เขาโอเคเขาโอเค คือสำหรับแพทอะเรื่องท้องก่อนท้องไม่ก่อนอะไรเงี้ยมันไม่สำคัญเท่าอยู่ด้วยกันได้ไหมอะแพทก็คุยกับเขาว่าสิ่งหนึ่งที่แพทไม่ได้ไม่อยากแต่งไม่ใช่แพทไม่ให้เกียรติเขาหรือครอบครัวเขา แต่แพทอะมองข้ามช็อตไปแล้วว่าแต่งอะมันคือการให้คนรับรู้ ซึ่งคนเหล่านั้นรับรู้ก็คือแค่รับรู้ แต่ปัจจัยหลักของครอบครัวเลยก็คือ เราจะไปกันรอดไหมหลาย ๆ คู่ที่คิดว่าใช่สุดท้ายเลิกกันมีเป็น10เลยอะจนขนาดมีน้องกันออกมาแล้วอะก็ยังไม่สามารถเป็นพ่อของลูกได้เลยอะณตอนนี้เราแค่มองว่าถ้ามันรอดก็คือรอดถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไร คือจริง ๆ ใจแพทย์อยากให้ทั้งพ่อทั้งแม่อยู่ ให้เขาได้จับได้อวยพรลูกอะไร แต่ก็ไม่ทันไปแล้วหนึ่งอะไรเงี้ย เหลืออยู่คนเดียวแล้วที่เป็นคนสำคัญในชีวิต แล้วตอนนี้เราอยาก ให้เขาเห็นว่าเราแบบเหมือนให้เขาหมดห่วงอะค่ะว่าเราโอเคแล้วคือคุณแม่เขาก็ยิ้มแหละรับรู้เขาชอบเด็ก เราก็เลยบอกว่าให้เขารอของเรานะ ยังไงก็ต้องรอนะ
แม้ถ้าอย่างนี้ก็ขอให้สาวแพทมีเบบีสมใจให้คุณแม่ได้เชยชมเร็วๆนะคะสาวแพท แล้วกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันใหม่แต่จะเป็นข่าวคราวของดาราคนดังคนไหนนั้นก็คงต้องติดตามชมกันนะคะ